โอเค ตอนนี้เราออกมาจากตม.เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ อังกฤษเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ยัง
เฮ้ยไม่ใช่หรอ
<laughs> ปล่อยไก่อยู่หนึ่ง ตอนนี้เราจะต้องเดินทางต่อไปบริสตอลนะคะ
อือหือ
แต่ว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะใช้เวลากับตม.เยอะมาก ก็เลยยังไม่กล้าจองอะไรทั้งนั้น สรุป แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไหม รอตม.เนาะ
อืม
นั่นแหละ เราก็เลยต้องเรียกแท็กซี่ ต้องโทร book แท็กซี่ แล้วเขาก็บอกว่า โอเค อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะมาถึง พลอยเลือกใช้รถแท็กซี่ของ Blackberry Cars นะคะ เพราะว่าดูในรีวิวของ TripAdvisor แล้วมันโอเค พอถึงสนามบินก็เลยโทรไปหาเขา จริงๆแล้วทางบริษัทเขาแนะนำให้จองก่อนล่วงหน้านะคะ รถแท็กซี่จะได้มารอเราเลย ตอนที่เราถึงสนามบิน ทีนี้เราก็บอกเขาไปว่าเราจะไป Bristol นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอารถไซส์ไหน อย่างของพลอยเป็นกระเป๋าใบใหญ่2ใบ แล้วก็กระเป๋าใบเล็กอีก2ใบ ทางบริษัทเลยเลือกเป็นรุ่น saloon ให้ค่ะ ราคา 134 ปอนด์ขาเดียว อันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปรอที่ที่เป็นจุดนัดพบนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าแต่ละ terminal เราควรไปเจอที่ไหน แล้วคนขับแท็กซี่ก็จะมาเจอเราที่นั่นเลยค่ะ วิธีเอาตัวรอดนะคะใน quarantine ต้มไข่ในกาน้ำร้อน ว้าว ขอบคุณนะคะ <laughs> มุมนี้ไม่ได้เลยจริงๆ วันที่2ของการกักตัวนะคะ เราทั้งคู่จะต้องตรวจโควิดด้วยตัวเอง แล้วนำไปส่งที่ไปรษณีย์ ใครที่สนใจวิธีการตรวจโควิด ลองดูคลิปที่พลอยทำไว้ได้นะ เช้านี้ เวลาตี 5ทำอะไร
เล่นเกม
<laughs>
มันก็จะสามารถเปลี่ยนองศาได้ สมมติว่าเปลี่ยนไปที่ 90 นี่ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนแค่เลขเดียว เสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนขนาดของทั้งสองฝั่งให้มันไม่เท่ากันด้วยเราก็สามารถทำได้ ตัวอย่างเช่นอย่างนี้ อันนี้คือเปลี่ยนองศาดูแล้วจะเห็นว่าทั้งสองฝั่งมันไม่เท่ากัน
พออย่าแกล้งแม่
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ มีคนคิดถึงอ่ะ
เอาตูดหมา
ยา วาย
ไปละ
แกล้งแม่โทรไปแกล้งแม่วะเนี่ย
เอาแล้ว ไม่คุยแล้ว
พอแล้วพลอย
พลอยเก็บไว้
บ๊ายบายครับคิดถึงแม่นะ
บ๊ายบาย
คิดถึงแม่นะ